น้ำหนาวนะครับพี่น้องครับ ขึ้นไปลำอยู่เพชรบูรณ์ครับ บรรยากาศ วิวสวยงามนะครับ เก็บภาพ มาฝาก เอฟ ซี ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านครับเมื่อคืนนี้เรียนอยู่บ้านหนองจอกตำบล ระวิ่งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมื่อนี้ได้ถือโอกาสว่าขึ้นเขาน้ำหนาวมานะครับผ่านน้ำหนาว เก็บภาพ บรรยากาศนะครับ วิวสวยงาม มาฝากพี่ตอนน้องครับนี่รีบปัดกระจกเลย ฉีดน้ำปัดกระจก กล่องสีใสๆจะน้อย อืม ปัดอีกนะเอ้ยปัดปัดกระจกอีก ก็ฉีดน้ำหน่อยปัด อ้าวใส่แล้ว บริพานน้ำหนาวหลายปีแล้วครับนี่บางคนไม่เคยเห็นนะครับก็เลย เก็บภาพบรรยากาศ นะครับ นี่คือธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับความสวยงามตัวสีสันแห่งความเป็นธรรมชาติ นะครับแล้วก็มนุษย์เฮาก็ นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับก็มีการสร้างถนนหรือตัดถนนเพื่อ นะครับการ คมนาคมนะครับเพื่อการเดินทางสัญจร นะครับให้ประหยัดเวลาลงแล้วก็ให้ไปมาหาสู่กันระหว่างจังหวัด นะครับ ถึงจังหวัด นะครับทั้งหมดเพชรบูรณ์ตอนลุ่งก็สิไปตั้งไปซอดออกมาได้ก็ยี่นี่ชุมแพป่ะ
ชุมแพ
นะครับชุมแพครับ ชุมแพจังหวัดขอนแก่น นะครับ รถหกล้ออาจจะอันตรายจังหน่อยนะครับแต่ว่าเขามันรถน้อย นะครับ
บอกเขาจะว่าเที่ยว
รถหกล้อบรรทุกหนักนี่หรือรถบ้านนี่บ่ค่อยเที่ยวนะครับเพราะว่าก็ถือว่าค่อนข้างอันตราย แต่ว่าถ้ารถน้อยรถปิกอัพรถเก๋งนะครับส่วนมากเส้นทางนี้ก็ สัญจรเหมาะสำหรับรถนะครับประมาณรถสี่ล้อ รถมอเตอร์ไซค์
โค้งไหลสมัครกับผู้พานเลย
ครับเพราะว่าโค้งหลายเนาะพี่น้องครับเห็นป่ะ อ่า ซิกแซกซ้ายซิกแซกขวาหลาย สำหรับผมเคยมานะครับก็สิเห็นบรรยากาศนุ่มโจก็ถือว่า เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับเมื่อกี้ผ่านมาแล้วก็สวยงามนะครับ เก็บภาพนำมาท่านเมื่อกี้นะฮะ โอ้ สูง เดี๋ยวถ้าพ่อมองจอดอีกอย่างนี้เราไปเก็บภาพ แบบเมื่อกี้นี่ จอดเก็บภาพเอาวิวสวยๆมาฝากพี่ต้นน้อง ฝากแฟนคลับ ได้เห็น หลายปีแล้วนี่นะครับบ่ได้มาเอาตรงคือบ่ได้ผ่านนะครับ บ่ได้ผ่านน้ำหนาว เพราะว่าส่วนมากทีมงานเราสิหลีกเลี่ยง นะครับว่าจำเป็นอีหลีก็ บ่ผ่านเส้นทางนี้ นะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เอ่อเจ้าป่าเจ้าเขาลูกหลานมื้อนี้มาขอใส่เส้นทางนี้เดินทางเด้อ ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง สวยงามครับเทือกเขาหุบเขาต่างๆแต่สิ่งนี้แม่ค้าแม่ขายขางหนทางนำสงสัยนี่สิขายยังนะครับ เอาบักขามหวาน หมักท่าน อำเภอน้ำหนาวเจ็ดสิบโลปาด เข้ามานี่หลายโลแล้วครับตอนนี้ยังอยู่บนภูเขาอยู่ครับเนี่ยอยากเก็บภาพวิวสวยๆไปให้สำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยแพง ได้เบิ่งกันครับ หลายคนอาจจะได้ยินแต่ชื่อ บ่เคยมาแต่สิได้ฮู้ได้เห็น นะครับในการ ไลฟ์สดหรือในการถ่ายสดๆในตอนนี้ของหนุ่มโจ นี่นะฮะเพิ่งพอรถหกล้อนี่ขั้นแรกครับตั้งแต่มา หลังจากนั้นสิเป็นรถตู้รถเก๋งรถปิกอัพ อากาศข้างนอกก็ถือว่าปกติครับมาตรฐานครับอยู่ข้างนอกยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส ก็ถือว่าร้อน พอประมาณ บ่ถือว่าร้อนตับแตกปานใดนะครับก็ถือว่าร้อนพอประมาณหนึ่ง นี่คืออากาศปกติของเมืองไทยนะฮะ ช่วงหน้าร้อน อำเภอหน้าหนาวหกสิบแปดอำเภอชุมแพเก้าสิบโล โอ้แสดงว่า ห่างกันแค่ยี่สิบโลนิดๆสาธุเจ้าพ่อผาแดง ผ่านเจ้าพ่อผาแดงแล้วครับ ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เปิดทางเปิดบารมี ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัย เอามึงไปเรื่อยๆครับ